สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ Minecraft part ที่สองนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านแล้วก็มีพิธีกรเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะเป็นพิธีกรพิเศษมากเลยครับ ขอเสียงหน่อยครับผม
สวีดัสสวัสดีค่ะเฮ้
ครับ นะ <laughs> ครับผมแล้ววันนี้เราก็มีแค่สองคนนะฮะซึ่งด้านข้างซ้ายเป็น
หือ
เอ็น พี ซี ครับผมมันไม่ใช่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ใครเนี่ยใคร
มันไม่ใช่ใคร
ไม่ใช่ใคร
ฮะ เจ้าเก่าคนเดิมเสียแซดครับ
จริงป่ะครับ
ไม่
ใครเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
โอ้
โอ้ยใครเหรอ
ครับ อันนี้เสียแซ่ครับภารกิจวันนี้เราต้องทำอะไรครับผม
อ๋อวันนี้ก็ เป็นอาหารของซอมบี้ครับ
ทุยเอ็นเข่าทำไมเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
โอเคครับหยิบของในกล่องแล้วผม
ต้องสร้างบ้านให้เสร็จภายในคืนนี้เลยเหรอ
ช่วงนี้ปวดหลังนะออกกำลังกายบ่อย
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ
จบมัน
เดินก่อนคนอื่น
ครับผมแล้วก็หยิบหยิบอ่าในกล่องนี้นะครับเอาไปเนี่ยรถไฟแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่านะครับ
พี่ขวัญพี่ขวัญนั่งก่อนเลยพี่
รถไฟ ไปหนูไปก่อนเลยอ่ะ
เราต้องให้พิธีกร
ครับผม
รถไฟไปแล้วเอา
อ่าไปแล้วครับจังหวะนี้
อ่ะไปบ้านไป
บ๊ายบาย โอ้โหโอ้โหทางหืม
โอ้โห โอ้ my god
อะไรคือการ ทำร้ายพี่ให้พี่เป็นแหลกอยู่ตรงนั้นตั้งนาน โถโถโถคิดว่าจะได้นั่งรถไฟอย่างสบายใจ
ไปไปก่อนเลยไปไปไปก่อนด้วยนะ
อลังการงานสร้าง ขวัญตามมาเลยฮะ
ไปก่อนไปก่อนเพื่อนด้วยนะ
พิธีกรต้องโดนอย่างนี้ทุกราย
เอ้ย god
แต่จะโดนไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ครับผม
โอเคเราไปหาทำเลสร้างบ้านนะตอนนี้ก็พบพบเย็นแล้วนะ
ครับ
ก็ถ้าเกิด
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้ฉันหยิบไปพวกดงดาบเลยไหม <laughs> ไม่ได้ใช้
<laughs>
หอย
อ่าครับ ถ้าถ้าเกิดเออ
เอาของมาเอาขวานมา
ขวาน ถ้า
เอาขวานมา
เราอาจจะเห็นว่าแมปอ่ะมันมีผิดผิดปกติก็คือไม่ก็ทอชอยู่บางที่แล้วก็มีหลุมอากาศอยู่บางอันไม่ต้องไม่ต้องสงสัยทีมงานเขาไประเบิดเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับผม
คืออะไรเหรอ อ๋อ
ทีมงานมีประสบการณ์สตันมาครับ
ครับ ทีมงานทีมงานเราซนมากเลยครับ
สตัน
สตันแมน
ผมว่าคืนแรกเราสร้างมันแบบว่ารูหนูอยู่เลย
รู้หนูอ่ะ
โถแหมจะสร้างคืนหนึ่งมันก็ต้องสวยหน่อยดิคะโถ
เป็นไงเออ
โอเคค่ะ
ต้องคีทรีฟนิดนึงต่างต่างคนต่างสร้างใช่ปะ
เอ่อเอาไงดีปั้น
สร้างด้วยกัน
สร้างด้วยกัน
ด้วยกัน
เรื่องอย่าง
หรือยังไง
หรือว่าแยกสร้างอะคะ
ผมว่าสร้างอยู่ด้วยกันดีกว่ามันดูอบอุ่นกว่าเยอะเลย
ใช่
ทำไมมันบั๊กอะ
ฮะ
มันบั๊กอะ
ไหนไหนไหน
บักอะไรพี่
บั๊กแบบบั๊กอะบั๊กแบบตีแล้วไม่แตกอะ
เวรแล้ว
ตีแตกแล้วไม่ได้
เออผมก็เคยเป็นตอนเข้ามาแบบว่านัด
you you see you can see you can see it
ติ ปิงคลัช โอ้ย
ยิง the crush เห็นไหมดูดิมีวิวให้ดูด้วยเห็นว่ามีแม่น้ำอยู่ตรงนู้น
น่าเราเราต้องเชื่อ
อืม
แม่น้ำอยู่ตรงนู้น
คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรานะฮะ อะไรนะป้านว้ายว้าย
thank you
อะไรพี่เนี่ย
อะไรป้า
creeper โอ้โจดโจดเก่าไม่ได้
ตายซะ
โอโจด้วย
โอ้ยอ้อโอ้
ตาย นั่นไง
โอ้
ไม่ทันขาดคำมาได้ฮะ
ไปทัน
รอดไหมพี่
รอดนะผม
โอเค
ไม่ต้องสงสัยเลยครับแอนิเมชัน
สงสัยอะ
ครับสงสัยก็สงสัยต่อไปนะฮะ
เปิดประตูต้อนรับแขกไหมอ่ะ
ไม่ดีมั้งครับผมเกลียดไอ้ตัวเขียวๆครับไอ้ตัวเขียวๆอะ
ไม่ดีอะปิดละ กลัวอะไรมันออกแต่หน้ายักษ์อะเดี๋ยวเราไปไฟกับตัวขาวๆกันนะมีธนูด้วยมาแล้วยิงมาแล้วยิง
เดี๋ยว โอ้ ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าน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 
ครับ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนายอยู่ตรงนี้เลย
ฮะทำแก้ขัดไปก่อนไง
มาโกงมาแก้ขัด
ก็ต้องอยู่ในคืนนี้ให้ได้ไปก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปฟาร์มเนื้อดีกว่านะครับเราเป็นนายพรานไงเออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย ไม่ดีไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะตายแล้ว
เราต้องตายแล้วชิบหายผมวิ่งไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเราจะ
<laughs>
เนื้อไม่มีโดนใครตีบางคนนี่แหละ
พออันหนึ่งน่าจะพอนะ
ครับ
ไม่พอพี่
อ๋ออิ่ม
จริงเปล่า
อิ่มอิ่มอิ่มมากเลยอะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ห้องเรานี่ห้องเรานี่ห้องเรานี่ห้องเรามานี่อ่านี่ห้องเราห้องเราเรา
พี่ไปกระซิบกันทำไมครับ
เอ้า <laughs>
ห้องเราห้องเราห้องเรา เยับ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 
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะถ้าเกิดมีกระจกนี่กำลังดีเลยครับผมแล้วใครมาสร้าง obsidian ตรงนี้วะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาวางไว้พอดีทุบไปแล้วมันไปแบบ กระจกมันนั้นไม่โอเคอะมันกลัวซอมบี้วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยซอมบี้เด็กอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้นไม้ไอ้ต้นไม้มันโตอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
อ้าว
ออกมาดู
โอ้โหเฮ้ยไปต้องมาทิ่มบ้านเลย
แล้วเคยไปยากนะคะ
โอเคถือเป็นเรื่องที่ดีครับผม ถือเป็นเรื่องที่ดี <laughs> โอ้โอ้โอ้ คือไอ shader ที่ผมเล่นอยู่อ่ะมันอาจจะเบลอในบางครั้งเพราะว่ามันเป็น mod ใหม่ครับผมซึ่งภาพมันก็สวยเหมือนเดิมมาแหละแต่เพียงแค่มันจะทำให้แบบว่าภาพที่อยู่ใกล้อ่ะชัดแต่ว่าภาพที่อยู่ไกลมันจะเบลอครับผม เนี่ยเป็นอธิบาย mod
อ๋อ
สำหรับใครที่อยากได้เดี๋ยวผมสอนให้นะฮะตัวต่อตัว
ช้อนช้อนช้อน
เวอร์
ตัวตัวค่าค่าเรียนเท่าไหร่ฮะ
ช้อน
หกพันนะผม
ห้าบาท ห้าบาท
เจมไม่ทันมุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนครับผมไม่ต้องห่วง
หกพันคืออะไรเยอะ
หกพันคือค่าเรียนนะครับผมค่าเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ใช่
คุณ
ห้าบาทเต็มแม่ต่อต่อนี่ต่อสุดตัวแล้วเนี่ยห้าบาท
โอ้
ต่อ
มีต่อห้าบาทเลยเนี่ย
ห้าบาทห้าบาท Say yes หรือ
แก๊บ
say no พยักหน้ากระส่ายหัว
อ่ะ
เร็วๆห้าบาท พยักหน้ากระส่ายหัว
เงย
ไหนไหนไหนห้าบาทห้าบาท
ไม่ครับไม่ครับ ห้าบาทอ่ะอ่ะห้าบาท
อ๋อฮะไม่เอาวันนี้คืออะไรกันพาวเดอร์ไม่เอา
กันบอลเลย
แล้วสรุปจะมาสร้างบ้านหรือกูมากวนเขาวะเนี่ย
<laughs> เป็นพิธีกรไงครับผม
อ๋อหนูเป็นพิธีกรนะคะอย่าอย่าว่าหนูนะคะหนูหนู
พิธีเกียน
อยู่ว่าหนู
น่ารักค่ะอย่าว่าหนูอ่ะ
พิธีเกียนค่ะ
พิธีเกียน
หนูสวัสดีค่ะเอ้ยเสียง
เนี่ยครับกงเหรอครับ อ๋อมันอาจจะเป็นฝีมือของทีมงานนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปใส่ใจ โอ้โหบรรยากาศนี้มันมันช่างโอเคเลยนะนี่
เพเช้านะย้ายถิ่นฐานนะไปสร้างบ้านแบบจริงจัง
เนี่ยเขาจะสร้างอยู่ตรงเนี้ยหน้าหน้าตรงหน้าน้ำเลยเนี่ย
เอางั้นเลยเหรอพี่
เอาเงี้ยแหละค่ะ
อย่างนี้เลยไง
โอเคจัดไป โอเคตอนนี้เราก็ได้รูของเราแล้วนะครับ
<laughs>
ได้รู้ด้วย
แม่งพูดซะน่ากลัวเลยรู้เลยไม่รู้
รู้เยอะหรือเปล่าคะเออ
รู้เยอะนี่โอ้โหเล่นเล่นมุกนี้ด้วยนะ
บัก อยู่ไหนคะ
มันมันมันหายไปครับมัน จริง
พี่ไม่ได้เอาไป
Where is gone? Where is gone?
แน่ มา
You tell me.
มาแล้วพี่อยู่ใน
เสียง
ไหน
เตา
<laughs>
อ๋อ Thank you teacher. See you again next time.
ครับ
แล้วเตียงผมอยู่ไหนวะ
ก็ นั่นแหละอันอันนั้นแหละ
I don't know. It's me นี่ของฉันไม่ใช่หรอ
อืมเฮ้ยแต่
ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งอะ
สเกลสเกลพี่ระวังระวังด้วยหาที่ cover ไว้
โคเวอร์ เล่นเกม
cover
เอฟ พี เอส มากไป
ก็เนี่ย เอฟ พี เอส เนี่ยมุมมองเนี่ย
เฮ้ยพี่
อ้าว
อุ้ยหลบได้
พี่กด เอฟ ห้าเป็น
หาที่ cover ไม่ใช่หาที่ร้องเพลงเหรอะคะ
third person นั่นมัน cover เพลงต่างหาก
เออมันไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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 พี่ขวัญระวัง
cover กลัวอะไรวะเอ้ยโทษ
ผมมี อะ
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮียเฮียเฮียไม่เล่นละไม่เล่นละโอเคไม่เล่นละ
เดี๋ยวตาย
มึงมาดิมึงมาดิมึงได้จะมึงมามึงขึ้นจากน้ำมามึงอยู่ในน้ำกูตีไม่ได้ดิมึงขึ้นมา
อืม
ขึ้นมามึงจะตายไหมนั่นตายแล้วโอเคบาย
ยอด
โหดว่ะ
โอ้โห
ใช่พี่
เราดูเป็นผู้หญิงที่โหดมาก
เต็มตัวเลยนะฮะ
อืมโอเคฮะเป็นคนสวยฮะธนูได้เยอะนะสเกลหลงรักก็เงี้ย ยิงธนูมาอะไรเงี้ยคิดว่าจะให้เรารักไงเงี้ยแหละเออ
โอ้ my god เราเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เลยเฮียแค่นี้
เอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมผลผลิตมันหายไปสองอันวะ
ผม
ซึ่งผมผมก็ไม่ได้เอาไป
ดันเอาดาบไปทุบเองอะฮะ ผมขอโทษฮะผมขอโทษฮะ แม่จ๋าโตไวๆนะจ๊ะหนูขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะปลูกให้ใหม่นะหนูขอโทษ
<laughs>
อืม โอเคหนูปลูกแล้วหนูหนูมียาชูกำลังด้วยนะ อ่าเดี๋ยวใช้ยาชูกำลังแป๊บนึงนะโตไวๆนะมาดูสิ
อันนู้นพี่อันนู้นเนี่ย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 
เอาอันไหนอะ ทำไมน้ำมันเดินยากจังเบย
น้ำ
เดี๋ยวนะ ต้องขึ้นตรงนี้โอเคไหนเอาเนี่ยเหรอ
เย่
ครับ
อ่ะ
ฟิว
น่า
ฟิว
ผลผลิตดีครับผมอาปั้นชาวนา
ฟิ วฟิวฟิ
อยู่กับควาย
ว
ชาวนากับงูเห่า
ฟิว
โอ้โหเพลงนี้แม่งบ่งบอกถึงอายุเลยเนี่ย
เอานาก็หัว
โอเคผม
งูเห่า
ผมขอกินขนมปังก่อนได้ไหม
ครับ
กินด้วยจีมีเหลือไหมเนี่ย
มันเป็นของฟาร์มเฮาส์หรือฟาร์มอะไรเนี่ยฟาร์มเฮาส์หรือ
ไม่เหลือแล้วโย่
ต้องเหลือจี
ฟาร์มอะไร
ไม่เหลือแล้ว
ไม่ไม่เหลือให้หนูเยอะ
หนูจะตายแล้ว
ๆเออเหนยหนูหน่อยจี หนูอยากกินขนมปังอ่ะ
มามาพี่เจมส์ มาพี่เจมส์ย้ายบ้านผิดผิด
ย้ายบ้าน
เอ้ายายทำไมอ่ะ รำคาญด้วย
เปล่า
ฉากนี้จะเป็น
หนูจะน่ายักษ์
ฉาก survival ที่แบบน่ารักนะฮะน่ารักน่ารัก
จ้ะ
มุงมิงมุงมิง
เราเราไม่เน้น
เสร็จแล้วค่ะกระจกบ้านเสร็จแล้วว้าว
เน้นอะไรหวือหวา เยี่ยมโอ้โหใช้เวลาไปสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับโอ้โห
คุณทำอะไรกันบ้างคะเนี่ยฮะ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 
ผม
ฮะผมก็ช่วยพี่ไง
ผม
อ๋อช่วยหาของนะคะอืม
เออนั่นแหละใช่ ผมผมช่วยฆ่าผีไงผมช่วยฆ่าผี
เยี่ยมอ่ะ
เหรอ
อ๋อเหรอคะเหรอคะเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่รู้ใครเมื่อกี้เจอ
พระ
skeleton รีบวิ่งเข้าบ้านเลยอะ
<laughs> เฮ้ยตรง
พระที่แล้วทำบ้านใครพังก็ไม่รู้
อันนี้ก็มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ แต่ยังสืบไม่ได้เลยว่าใครทำแม่ง ปวดปวดหัวจริง
<laughs> จริงๆมันต้องทำเป็นบล็อกออกมาอีกแต่ว่าเราว่าเราทำแปลกๆมันก็เลยเป็นอย่างนี้
ๆอ๋อ
วางผิด
เราจะขุดทรายเพิ่มทำไม
ไม่เป็นไรฮะแค่นี้ก็สวยแล้วหิวข้าวหนูหิวข้าว
หิวข้าวกินแล้วครับซด
มีอะไรกินเปล่า
ซดน้ำไปก่อนแล้วกัน
ไม่มีอะไรกินอ่ะ ใครเปิดประตูปิดประตูใส่อะ
กินกินประตูก่อนไหม
งับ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 กินไม่ได้ หิวข้าว
อร่อยไหมพี่
หิวข้าวโอกามากินหน่อย
<laughs>
เมื่อสเกลอยู่ไหนอะสเกลจ๋านั่นไงสเกลตัวนึงเจอแล้ว
เวลาผมแปลงผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หิวอ่ะเนื้อซอมบี้ก็ไม่มีกินอ่ะ
เอา กลับไงได้นี้
เฮ้ยซอมบี้มาแล้วซอมบี้ซอมบี้เด็กมา
เล็กน้อย
เออตายไปซะ เออตีฉันทำไม
อ้าว
ครับขอโทษครับ
ทะเลาะกันเองซะแล้วเอาเอา
ฉันทำอะไรผิดอ่ะฉันทำอะไรผิดสเกลไม่เอาไม่เอา
ฉันผิดตรงไหน
นี่คือการล่อสเกลนะคะเนี่ยเราต้องทำการล่อสเกลอย่างนี้นะมามันเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ต้องหลอกล่อด้วยท่าที่แบบว่าเทปเทปอย่างนี้เหรอ
รอ
ไหน
อย่างนี้เหรออย่างนี้เฮ้ยสองตัวไม่โอเคค่ะไม่สองเคไม่ไม่ไม่ตายแล้วค่ะไม่ไม่ไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเคมันมาแล้ว
เรามีกำลังเสริมอะมือเปล่าบัวขาวปอประมุก
ไป
เรากลัวอะไรวะเรามีตั้งสามคนน่ะจัดการดิ
นะครับ
โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงเอเนมี่สปอร์เต็ด
เล่นเนี่ยครับ
เอออย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ
โอ้อ้า
ตายฮะ
เจ็บ
เกิดสักไกลเชียว
เจมส์ตายทำไมเหรอ โอ้มาเก็บของด้วยนะ
ก่อนช่วยตัวนี้หน่อย
ช่วยอะไรเหรอ
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
creeper แม่งตามหลอกหลอนที่นี่เลยเนี่ย
บัวขาวแล้วมันตายยากเฮ้ยได้เหล็ก
โอ้ my
เมื่อกี้พี่ได้ธนูมา
ธนู enchant ไหมพี่
คันธนูธรรมดานี่แหละ
มาเอ็นชง enchant แล้วโอ้โหทีมงานทำทำระเบิดไว้ระเบิดไม่หมดนะฮะ
ฮะใช่เหรอ
หิวข้าวอ่ะ
ที่ผมคือคือกะแบบให้มีขวัญนี่แบบถอนรากถอนโคน
ถอนเซิร์ฟเวอร์กันเลยทีเดียว
โหแม่ไม่โอเค ใช่แหลกเบอร์เฮอร์แหลกมากอ่ะ
ทำไมเงา
นั่น
หนูหิวข้าวมันไม่มีตัวหมูหมากาไก่แถวนี้เลยเหรอ
ไปกันเนี่ย
เนี่ยพี่เนี่ยที่ผมทำไว้สามารถกระโดดลงไปได้
โอ้โห
เอา
แล้วทำไมคุณไปเกิดข้างล่างเลยเหรอ
ป่า
ตัว
<laughs>
โถโถโถมาเดี๋ยวทีพีมาก็ได้ อืม
นะ
เดี๋ยวผมนั่งรถไฟไปก็ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้ผมไม่น่าโดดลงมาที่หลุมอากาศนี่เลย
อืมอืมอืมไม่โอเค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 เราจะไม่ตายเดี๋ยวต้องเป็นคน survivor อยู่ในสุดท้าย
อ้ อ
ฮะเป็นไรเป็นไรทีมงานเป็นไร
นางอ้อแล้วเมื่อกี้
creeper ระเบิดยัดหน้า
อ๋อตรงนั้นป่ะตรงที่เกิดนะนะ
ใช่
เอ้ยปั้นเกิดที่ไหนอะ
เกิดตรงที่เกิดไง
ที่เดิมที่โดมที่โดมไหม
เกิดตรงที่เกิด
<laughs>
เกิดตรงที่เกิดด้วยนะ
อืม
เอ้ยรถไฟใครถอยไป
เกิดที่โดมเลยเหรอ
โดมน้ำมันรัดป่าวะพี่
อืม
เออเออกูผิดเอง
เขา
ฉันผิดเอง
เรา
อ้าว
โอ้ยอ้าวเฮ้ย
อ้าว
warp ผิดแล้วอันนี้ warp ผิดแล้ว
อ้าวแล้วแล้วทำไมผมออกจากรถไฟไม่ได้วะพี่
อ้าวเดี๋ยวดิ
<laughs> กด shift ไหมครับกด shift
อ้าว เออเออ
เจ๋
บอกกันอย่างนี้นะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ทีมงานเราต้อง
โอเคยังเนี่ยภารกิจสำเร็จแล้วบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่
ก็น่าจะสำเร็จแล้วนะ
ภารกิจก็สำเร็จแล้วนะฮะโอ้โห
เออ mission clear ไม่มีอะไร ให้โอ้ของของไม่เก็บของโอเคยิงยิง
ขอ
เอาเนื้อซอมบี้
นะเราจะจับตาดูคนเล่นน้ำนะผม
แต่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 
นั่นมันสยาม
แต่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  แต่ แต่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 
<laughs> ทีมงานเราไปไหนวะเนี่ย
เออโอ้ยนามุตะโม
อ่ะ
โอ้ my god
อ้าว ทีมงานหาทางขึ้นไม่ได้
โอ้ ทีมงานทำไมโง่เงี้ย ไอทีพีไหม
หาอยู่หาอยู่
ทีพีไหม
เออ
โอเค
โอ้ยแยกล่างโอ้ย
ง่ายดี <laughs>
เดี๋ยวเราจะ bye bye คุณผู้ชมนะเนื่องจากที่เราสร้างบ้านกันภารกิจแรกก็เสร็จไปแล้วนะโดยดี
ครัชผมแหมใครสร้างใครสร้าง
มันจะมีหลุมดำอยู่ข้างบ้านเรานะครับ
อันนี้ก็ต้อง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปแก้อีกทีหนึ่งนะฮะ
เออ ใครตีหนู
คือต้องไปคือคือต้องไปกบไปกบอีกทีแล้วก็แกล้งคนต่อไป
ว่าลักษณะนี้ไม่น่าจะโกปล่อยเฮ้
โหโหดมาก
แม่งใหญ่ยันรูอย่างเงี้ยเลยโอ้โห
ว่างั้นแหละ <laughs>
โอเคครับเราจะเรียงลำดับความสูงในการคุยกันนะฮะ
อ่าว่า
เดี๋ยว ไม่อยากจะสารอ่ะแบบแบบแบบ
สารเตี้ย
สวัสด
โอเคเราเราเราสารีเตี้ยไงเออโอเค
อืม อย่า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 ทำแบบนั้นไม่ดีนะ
เอาเวรแล้ว
อย่าจะเอา อ่ะซอมบี้เล่นอะไรเพื่อน
<laughs>
อันนี้ทำอะไรเนี่ยฆ่าซอมบี้หรือว่าจะฆ่าฉันฮะ
เปล่าอะทำให้มัน
เฮ้ ย
ลอยฟ้า
ลักษณะเลือดจะน้อยเนี่ย
ลอยฟ้าไงลอยฟ้า
<laughs>
เอาจนบล็อกหมดอะค่ะโอ้โหสูงไปไหม
โอ้ ทำไมทีมทำไมทีมงานทำงี้ครับทำไมทีม
เออ
คิดว่าจะกระโดดลงไปตายไหม
งานทำอย่างนี้
ทีมงานทีมงานเล่นสไลเดอร์แบบหนึ่งนะครับแต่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 
คิดว่าจะกระโดดลงไปตายไหมคิดว่าจะกระโดดลงไปตายไหม
กระโดดลงน้ำเลยพี่
มาเลยครับเดี๋ยวผมอุ้มผมเดี๋ยวพาอุ้มเดี๋ยวผมอุ้มเองอ้า
อืม
โอ๊ยอ้าว
แหละ
อ้าวไม่ทันช็อตเด็ดกีฬาแชมป์เลย
ไม่ตาย
จอห์นเด็ดกีฬาแชมป์
ลงมาไม่เคย
โอเคยังไงนะ
<laughs>
โทษที
โอ้ย
เอาปิดเลย
โอ้ยมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันยุงกัดนะผมยุงกัดอ๋อ
อืมยุงกัดเหรอ
ยุงกัด
ยุงมันปัง
ใจเย็นพี่
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันมีตัวเขียวๆด้วยอ่ะลงไปดูดิ
ไหน
นั่นไงเขียวๆอ่ะ ตูมใส่หน้า
ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย
อ้าว ทำไมไม่โดนอ่ะ
<laughs>
เซิร์ฟแหลกเปล่าวะ
Survival มันดีครับผม
อ้าว
อ๋อคุณ game mode อ่ะ
ป่าครับผมผมไม่ได้เกมหมดเลยอ้า
นั่นอืมโอ้ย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 
เฮ้ยสไปเดอร์สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนโอ้สไปเดอร์แมน
ไม่รู้แล้วผมทิ้งพี่ขวัญแล้ว
<laughs>
โอ้แม่งโคตรแมนอ่ะเออตาย
ผมมีเอ่อเอ่อ
โดย
มีแค่มือเลยนะพี่ผมจะทำอะไรได้นะ
<laughs> โอเคครับ
มือกับ pickaxe
part นี้เราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะก็ต้องจบเป็นเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ไม่เอาอย่าเพิ่งใจเย็นเลือดเหลือสอง
rush
อ๋อเราก็จบ
rush
จบยังจบยัง
จบแล้วจบแล้ว
จบเถอะ
พี่โช
โอเคฮะ